กิน โอ้กินตับโอ้เก่งจังเลย
มาขออีกรอบ
ไอ้ถือลงกินถือกินเอง
ขอ ขอกินตับอีกรอบ
ถือกินเอง
น้องลีร้องให้ป้าฟังอีกหน่อยสิ ตุกเอ๋ยตุกแก ถ้าใครงอแงให้ตุ๊กแก กิน กินอะไรคะ กินถ้าใครงอแงให้ตุ๊กแกกิน กินอะไรคะ ให้ตุ๊กแกกิน กินอะไรคะ กินให้ตุ๊กแกกินแกะ โอ้อลิส ฮัลโหล ฮัลโหลอีกแล้ว
เฮ้ยพี่มาพี่มา
ฮัลโหล
พี่
พี่ พี่มาอ่ะพี่ไปแล้ว เบบีอะไรตัวเองก็เบบี ตัวเองยังไม่สองขวบเลย
จะหายหลังเลย